สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปแรกของวันนี้กันนะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Innova ตัวไคสตาร์ตัวนี้เป็นล้อคอนเซ็ปต์ตัวท็อปชุดสุดท้ายในร้านเราแล้วนะล้อตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในล้อที่เรียกได้ว่าก็นิยมใส่ Toyota Innova มาตลอด นะครับล้อตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าในปัจจุบันหายากนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นใส่กันใน Innova ก็จะเป็น standard มาจากโรงงานคือ 16 นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ มีตาโตโยต้าชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 17 กว้าง 6 นิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่ 35 นะครับตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะครับ สินค้ามีบริการของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียนนะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ